เค้กแครอทสไตล์บ้านๆไหมคะ ไข่สองฟองนะคะ แล้วก็น้ำตาลตีขึ้นฟู น้ำตาลมีนาใช้เกือบหนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวงนั่นแหละ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง นม กะเอาครึ่งถ้วยตวง โซดาค่ะ เนี่ยโซดา โซดา mineral เนี่ยแหละค่ะ โซดาหรือโซดาสิงก็ได้ค่ะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ คนตุรกีเขาบอกว่ามันจะทำให้เค้กฉ่ำขึ้น เสร็จแล้วแครอทแครอทขูดฝอยจ้าสองหัวแล้วก็ถั่ววอลนัทนะคะ ครึ่งถ้วยตวง ใส่ลงไป ตามด้วยวานิลาผงหรือวานิลาน้ำก็ได้ค่ะ ผงฟูค่ะ ผงฟูเนี่ยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง หรือใครซื้อผงฟูของมีนาไปก็หนึ่งซองครึ่ง ใครจะใส่ไอ้นี่ก็ได้นะ ผงไอ้เนี่ยค่ะเขาเรียกอะไรชินามอนนะคะ แต่ว่าลูกมีนาไม่ชอบ สามีมีนาไม่ชอบก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่ผงชินามอนลงไปด้วย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่แป้ง แป้งเค้กค่ะ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ ต้องร่อนนะ แต่มีนาขี้เกียจร่อน มีนาใส่ไปหนึ่งถ้วยตวงครึ่งก่อน นี่ ถ้าใส่ผงอบเชยลงไปนะคะ สีก็จะเป็นแบบสีดำๆอ่ะ เออ แต่ว่ามีนาไม่ได้ใส่ บ้านมีนาไม่ชอบ นี่ ใส่แป้งไปประมาณหนึ่งถ้วยตวงครึ่งนะคะ แต่ว่ามีนาอยากได้เค้กให้เขาเนื้อแน่นนิดนึง ให้เป็นเหมือนรสฝรั่ง จะเติมลงไปอีกค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ อยากได้เค้กเนื้อแน่น เพราะว่าอยากให้เป็นรสชาติแบบฝรั่ง เสร็จแล้ว จะใส่ไปสองถ้วยตวงเลยก็ได้นะคะ ไอตัว ไอเนี่ย ไอตัวแป้งอะแป้งเค้กอะใส่สองถ้วยตวงไปเลยได้ค่ะ เนื้อเขาจะได้แบบแน่นๆนิดนึง อ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวอบเลย เดี๋ยวจะอบที่พิมพ์นี้นะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ไม่ใหญ่ พิมพ์เล็กๆ แต่ว่าสวยดี มีนาไปได้มาตอนลดราคา นี่นี่นะคะ เป็นแบบนี้ อ่ะ ข้างในนะคะ ทาน้ำมันหรือว่าทา ทาเนยเอาไว้ เทลงไปค่ะ ตัวเค้กเนี่ยมันจะได้ประมาณพิมพ์กว่าๆ เดี๋ยวมีนาจะใส่พิมพ์อย่างอื่นอีกอันหนึ่ง มันจะได้ใส่คัพเค้กอีกสักนิดนึงอ่ะ อ่ะ นี่ค่ะ พิมพ์นี้นะคะ มีนาส่งไปที่ไทยสองอัน ส่งเกินไปเพราะว่ามีนาซื้อมาสามอัน ของที่ไทยพร้อมส่งนะ มีแค่สองอันนะคะ ที่ไทยใครอยากได้ก็ inbox ไปที่เพจเนาะ ไม่ได้ขายของ ของใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ ของพร้อมส่งที่ไทยนะคะ มีแค่สองอันเท่านั้น ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ อ่ะ อบเลยค่ะ ไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศา ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา อบไฟอ่อนๆไปเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ กี่นาทีไม่รู้ดูสีเอา ใช้มีดจิ้มเอาค่ะ เรียบร้อย ทิ้งไว้ให้อุ่นก่อน เดี๋ยวเคาะเลย เสร็จแล้วค่ะ มีนาออกมาตอนร้อนๆเลย เพราะว่ามีนาจะเอาไปให้เพื่อนบ้านละ อืม อร่อย อืม ใจดู นิ่ม ขออนุญาตนะคะ ใช้มือ เป็นไงคะ เค้กแครอทค่ะ บ้านๆนะคะ ไม่ได้มีครีมชีสนะ ขี้เกียจทำ แล้วก็ไม่ได้มีน้ำตาลปั้นที่เป็นรูปแครอท อย่างนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ใส่แครอทเยอะๆหน่อยก็ได้นะ ถ้าใครชอบ แล้วก็ใส่ผงชินามอนนะคะ ผงอบเชยเยอะๆหน่อย นี่แหละ เค้กแครอทของเรา